ในวันศุกร์ที่ 24 เมษายน 2563 เวลา 14 นาฬิกา ที่ห้องทรงบาดาล นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ จังหวัดชลบุรี พลเอกเดชา ปุญญบาท ประธานมูลนิธิร่วมใจสำนึกไทย พร้อมด้วยนายทวี จุลศักดิ์ศรีสกุล กรรมการผู้จัดการบริษัท King Pack Industrial จำกัด ร่วมกันมอบผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์อาทิถุงขยะสีแดงจำนวน 125,000 ใบ ถุงขยะสีดำจำนวน 125,000 ใบ ถุงซิปอเนกประสงค์ หรือถุงฮีโร่รักโลกจำนวน 250,000 ใบ รวมทั้งสิ้น 500,000 ใบ มูลค่ากว่า 1,750,000 บาท ให้กับนางสาวสมจินพิลึก ผู้ว่าการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย นางสาวสมจินพิลึกได้กล่าวขอบคุณคณะผู้บริหารบริษัทคิงแพ็คทุกท่านที่เห็นความสำคัญและให้ความร่วมมือกับภาครัฐในการต่อสู้กับไวรัสโควิด -19 ซึ่งในวันนี้ตนเองได้ประชาสัมพันธ์ให้บริษัทต่างๆในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้มารับไปแจกจ่ายให้กับพนักงานเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อไป ต่อจากนั้นเวลา 15:30 น.นางสาวสมจินได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมชมโรงงานของบริษัท King Pack Industrial จำกัด ชมวิดีทัศน์และขบวนการผลิตถุงซิปอนามัยแบรนด์ฮีโร่โดยมีนายเสรีจุลศักดิ์ศรีสกุลประธานบริหารกรรมการบริษัทพร้อมคณะผู้บริหารและพนักงานร่วมต้อนรับด้านนายเสรีได้กล่าวว่าบริษัทได้ดำเนินกิจการมากว่า 40 ปีด้วยขบวนการผลิตมาตรฐานระดับสากลและส่งขายไปทั่วโลกโดยเฉพาะประเทศสหรัฐอเมริกาเพราะบริษัทของเราให้ความสำคัญต่อกระบวนการผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยจึงทำให้ลูกค้าในทุกประเทศเชื่อใจเชื่อถือในสินค้าของบริษัทเราการใช้ถุงพลาสติกห่อหุ้มอาหารหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆเพื่อป้องกันเชื้อโรคต่างๆถือเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญเป็นอย่างยิ่งในภาวะที่เชื้อไวรัสต่างๆโดยเฉพาะไวรัสโควิด -19 ที่กำลังระบาดอยู่ในปัจจุบันและในอนาคตตนเองมีความห่วงประชาชนเป็นอย่างมากเพราะตนเองนั้นเกิดในประเทศไทยจึงรักประเทศไทยและคนไทยด้วยกันตนเองได้แจ้งกรรมการบริษัทว่าเราในฐานะผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์พลาสติกรายใหญ่ต้องนำผลิตภัณฑ์ของเราไปช่วยเหลือประชาชนให้พอแก่ความต้องการให้จัดตั้งงบไว้ 50 ถึง 100 ล้านบาทเพื่อเอาเงินไปแจกประชาชนอีกด้วยในขณะเดียวกันนั้นตนเองได้เชิญชวนนักลงทุนต่างชาติทั้งในอเมริกาและยุโรปเข้ามาร่วมลงทุนซึ่งจะทำให้เกิดการสร้างงานและมีเม็ดเงินไหลเข้าสู่ประเทศไทยต่อไป